สวัสดีครับผม อยู่กับผมทีมเช่นเคยนะครับ ย้ายอีกแล้วครับ ย้ายอีกแล้ว ย้ายมาเก็บบ่อขี้โคลนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพบ่อเป็นยังไง ย้ายมาเมื่อเช้า มาเก็บงานให้เขาครับ วันนั้นก็งานด่วนรีบย้ายเจ้าก้านยาวกลับไปบ่อเก่าของฤดูกาลที่แล้ว พอไปงานด่วนเสร็จปุ๊บก็ย้ายกลับมาเก็บงานบ่อขี้โคลนครับ นี่เจ้าก้านยาวยืนตรงมุมนี่เลยฮะ โอ้ แผ่นดินไหวหรือไงอะ <laughs> ดูครับทางนู้น ฝั่งนู้นครับ ดินพังเลยฮะ นู่น พังมาเลยฮะทั้งแถบ แต่ก็คงจะไม่ไหลไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันได้ค้ำขี้โคลนค้ำกับน้ำไว้แล้ว มันน่าจะไม่ไหลลงมากกว่านี้นะฮะ นี่ฮะสภาพบ่อขี้โคลนครับ ฤดูกาลนี้เป็นบ่อแรกของทีมงานบุญรอด ข้างล่างนี่ก็เต็มไปด้วยขี้โคลนครับ แล้วก็น้ำซึมออกมา ดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละฮะ เอาออกหมดไหม ไม่หมดหรอกนะ เพราะว่าเจ้าของเขาอยากได้กระท่อมใกล้ๆบ่อน้ำอีกสักหน่อยว่างั้น ก็เหลืออีกไม่กี่เที่ยว ก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับบ่อขี้โคลน ฤดูกาลนี้บ่อแรกของทีมงานบุญรอดเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ พังก็พังด้านนู้นครับ กับทางด้านนี้หน่อยหนึ่ง ทางนี้ผมก็ไม่กล้าปล่อยน้ำไว้นะ กลัวว่ามันจะพังมากไปกว่านี้ ก็เลยบอกเจ้าของเขาว่า เว้นไว้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเปิดน้ำลงมา ผมกลัวว่ามันจะพังไปอีก ไปถามเจ้าของเขาว่าทางด้านนู้นน่ะ มันเป็นคลองน้ำเก่าครับ น้ำไหลตลอดทั้งปี มันก็คงจะซึมมา มันก็เลยพัง แต่สองด้านนี้ไม่พังนะ พังด้านนู้นนะ กับตรงนี้หน่อยหนึ่งอ่ะ ถอยมาครับ ถอยมา เดี๋ยวเสร็จจากบ่อนี้ ผมจะพาเจ้าก้านยาวไปลุยงานที่ไหนต่อ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันครับ น่าจะไม่เกินอีกสักห้าหกเที่ยวแล้วมั้ง ดินก็น่าจะหมดแล้วโอ้ สภาพบ่อฮะ ทำไปทำมานี่บ่อนี้ ดินไม่พอกันนะฮะ ยังเหลืออีก หลายรถเหมือนกันครับที่เขาต้องการดิน แต่เนื่องจากว่าดินบ่อนี้หมดแล้ว ก็เลยบอกว่ารอบ่อหน้าแล้วกันผมมีอยู่ฮะ บริเวณแถวนี้ผมยังมีอีกสองบ่อฮะ บอกอดใจรออีกสักหน่อย แต่บ่อนี้ดินหมดแล้วฮะเหลือแค่นี้แหละ เก็บงานนะฮะ ไม่ถึงเดือนนะ ผมมาลงบ่อนี้ตั้งแต่วันที่สาม พฤศจิกา วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ สรุปแล้วสิบเจ็ดวันฮะ รวมทั้งฝนตกด้วยนะ รวมทั้งที่ว่าย้ายไปทำงานที่อื่นด้วย ถ้าทำจริงๆก็ประมาณ ไม่ถึงสองอาทิตย์ครับบ่อนี้ ลุยกันมาตั้งแต่ฝนตก วิ่งประเภทที่ว่าต้องเอากอไผ่ ไปหนุนทางเลยว่างั้นนะช่วงแรกๆฮะ แต่ทุกวันนี้ทางวิ่งออกสบายแล้ว พอจะวิ่งสบายๆหน่อย ดินหมดซะก่อนอีก อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่า เอา โตตรงนี้ไป ทำเป็นกระท่อมครับกระท่อมกระท่อมหลังน้อยๆ ตรงนู้นก็มีกระท่อมแล้วอยากได้กระท่อมอีกกระท่อมหนึ่งอยู่ข้างๆบ่อฮะ ดินไม่พอฮะ ก็เลยว่ามันขาดอยู่ประมาณสามเที่ยวแค่นั้นเอง ก็เลยเปิดตรงนี้ออก สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อย ล้วงทางด้านล่างขึ้นมาแทนครับ ขาดอีกสามเที่ยวครับ เอาให้มันครบ เจ้านี้ไปก็จบๆไปฮะ ชูรอแล้วครับเจ้ากันยาว ขาดอีกประมาณสามเที่ยวครับ พออีกสามเที่ยวก็พอแล้ว จบแล้วครับ บ่อขี้โคลนของเรา เออ ก็เริ่มแห้งดีเหมือนกันนะ น้ำนี่มาจาก ขี้โคลนนะที่มันซึมออกมาฮะ น้ำมันซึมออกมาจากขี้โคลนครับก็เลยขังไว้นี่ขี้โคลนก็เลยแห้งเลย นี่ เปิดตัวนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยล้วงเอาข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งขึ้นมาแทนที่ฮะ น่าจะจบคันบักตอซูโม่ฮะ บักตอซูโม่มาพอดี ปิดจ็อบที่คันบักตอซูโม่ฮะ ไป อ่ะ เดี๋ยวเดินลงมาใหม่นะ เดินมาลงมาเดินมาตรงที่ล้วงดินออกเนี่ยแหละ เพื่อว่า จะเอาดินตรงเนี้ย ขึ้นไปแทนนะฮะ โอ้โห พังหมดเลย เจ้าของบอกว่า ต้นมะพร้าวนี่ทำไปทำมานี่ผมไม่ต้องปีนเลยนะ เอียงอย่างนั้นยืนเด็ดเอาเลยก็ได้ครับ เวลาออกลูกมะพร้าวมา นี่ ต้นมะพร้าวเอียงมาเลยอะชี้มาเลย ชี้มาทางหาผมนี่แหละ ออกลูกมานี่ก็ ยืนเก็บเลย ไม่ต้องปีนครับ อ่ะ อีกคันสุดท้ายนี้ นี่ ต่อซูโม่คันสุดท้ายฮะ อ่ะ พอแล้วครับ หมดแล้ว จบแล้ว เป็นอันว่าบอลูกนี้ จบคันที่บักตอซูโม่ฮะ เปิดครับ เปิดออกก่อน เดี๋ยวเจ้าการยาวจะเดินลงมาล้วงเอาดินนี่ฮะ ขึ้นไปแทน ที่ตักออกไปเมื่อกี้สองเที่ยว จบหมดแล้วครับ ที่เทที่อะไร เหลือแต่เจ้าที่ยังไม่ลงครับ เจ้าที่ลงคาไว้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาดินให้เขาจนครบแล้วฮะ อ่ะเดินลงมาแล้วฮะ ขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อย ยืนอย่างนี้ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่นะโอ้เอื้อมได้ไกลดีฮะ นี่ฮะ ก้านยาวยาวจริงๆนี่ เอื้อมไปครับไปเอาดินขึ้นมาหน่อย เอาดินขึ้นมาโปะที่ตักออกไปเมื่อกี้สองเที่ยวฮะ เนี่ย ตักตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับเดี๋ยวเราคอยติดตามกันต่อว่า จบบ่อขี้โคลนแล้วเจ้าก้านยาวย้ายไปไหนต่อ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ